สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับซูโม่กิ๊กเดือดแทนคลิปดีเจดังถอยรถชนท้ายยาริส ถามบ้านอยู่ไหนจะไปจอดรถให้ถอยชนบ้าง ยังคงเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีข่าวฉาวขับรถชน ท้ายของดีเจเก่งภัทรศักดิ์ที่ถอยรถชนรถยนต์ยาริส จนด้านหน้าพังยับแต่ยังกล้ามา อาบอกว่าตนเองโดนชนท้ายและขอความเห็นใจจากคนอื่นแต่เรื่องกลับพลิกเมื่อมีผู้เห็นเหตุการณ์ได้ถ่ายคลิปวิดีโอระหว่างเกิดเรื่อง ออกมาแฉว่าใครกันแน่ที่ผิดจนเจ้าตัวต้องโล่ออกมาขอโทษคู่กรณีในที่สุด ล่าสุดนะครับซูโม่กิ๊กเกียรติกิจเจริญพิธีกรชื่อดังก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกอาการโมโหกับเรื่องดังกล่าว ถึงขั้นออกมาโพสต์ข้อความถามว่าบ้านของดีเจเก่งอยู่ไหนจะไปจอดรถให้รถชนเล่น แล้วเรื่องที่บอกว่ารถเก๋งยอมความเป็นเรื่องตอแหลใช่ไหม ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนแห่มากดไลค์และแชร์โพสต์ดังกล่าวของซูโม่กิ๊กไปเป็นจำนวนมาก โดยโพสต์ดังกล่าวนั้นระบุว่า ประกาศน้องดีเจคนที่ถอยกระบะชนยาริสและบอกว่ายาริส เขาขับชน ท้ายอันน่ะตอนนี้ได้ข่าวว่ายอมความกับเจ้าของยาริสเขาแล้วหลังจากความจริงถูกเปิดเผยตอนนี้เห็นตามด่าคนที่ลงคลิปหาว่าคลิปเขาตัดต่อและน้องก็บอกว่าจะตามเอาคืนคนที่โพสต์ด่าน้องทุกคน กูอยากจะรู้ว่าบ้านเมืองบ้านมึงอยู่แถวไหนกูจะไปจอดรถรอให้มึงชนเล่นเลยกูชอบมีเรื่อง ที่มึงเจรจายอมความกับรถยาริสนี่มึงตอแหลอีกใช่ไหมตกลงมึงไม่ได้มีความสำนึกเลยว่างั้นเถอะ มึงเกิดโรงพยาบาลอะไรเนี่ยกูอยากไปคุยกับหมอที่ทำคลอดให้มึงจังเลยอยากรู้ว่ามึงเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า นี่ครับบทความที่ซูโม่กิ๊กได้ลงไว้นะ